มาทานกันก่อนเนาะ
ได้ค่ะพี่เดี๋ยวรอพี่มะตูมไม่เป็นไร
ครับเดี๋ยว ได้ เกิดไงเดี๋ยวแต่ถ้าเกิดตรงนี้อยากลงไปเดี๋ยวพี่ไปทานข้างล่างเดี๋ยวพี่ตามลงไป
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวมินขึ้นไปหาพี่ดิวด้วย
ได้ อ๋ออ๋อคุณมีอ๋อ
นัดแกไว้ใช่
โอเคโอเค วันนี้ก็ ขอบคุณมากโตพี่ชอบมากเลยอะโตหนาวเลยเดี๋ยวบอกพี่แอนให้
ได้ ได้เออรอเจอพี่แอน
พอดีพี่แอนกลับมาเขาต้องรีบปิดกล้องแล้วไงเขาเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศวันเนี้ยที่จริงเขาอยากบอกมิ้นท์มาบอกมะตูมเขาอยากมาแต่เขาบอกบางทีมันคิวมันเริ่มท้ายๆมันต้องแบบ
อ๋อ อ๋อ ใช่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามาใหม่
ได้ ได้ แต่โตขึ้นเนาะคนเนี้ย
<laughs> เออขอบคุณค่ะ
พี่ตุ้ยเป็นไงวันนี้ โอ้โหวันนี้เขาแขกเขาจัดการให้หมดเลยอ่ะ พวกพิธีกรเล่นนั่งหัวเราะเป็นคนดูเลย
ตลกดีอ่ะ
ดูแต่งหน้าทำผมเมื่อกี้ไม่คิดจะพูดเก่งพูดเก่งเหมือนกันดีดี
นะเมื่อกี้เอาพี่มะตูมเข้ามาตั้งแต่ต้นเลยนะ
พูดเก่งอะพี่จะรำคาญอะ
ถ้าทางเราคุยน่าจะออกแมนแมนป่ะ
อืม
แม่นะ
ดูเป็นแมนเลย
นะดูสไตล์เงี้ยน่าจะแมนแมน
เหนื่อยนะ
ขำเหนื่อยใช่ไหมคะ
หัวเราะเหนื่อยมาก
แต่พี่ว่าเรื่องนั้นสนุกกับตอนนั้นเก้ เลย
<laughs> ตลกต้องมีเพื่อน
นะเออ ได้เพราะตอนนั้นเขาจะเก้มจะออกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อย
มีเพื่อนเมา อ๋อ
ใช่ไหมเพราะมัน
อันนี้จะ
เก้เนี่ยเป็น target แบบผู้ใหญ่แบบ40ขึ้นแบบผู้ใหญ่ที่แบบรักดูละครพวกคุณไงแต่นี่จะหลากหลายขึ้น
อ๋อ
ก็เลยต้องผสมนะ
ปรับปรับ
เอ๊ะข้าวเขา
ไม่ผมไม่ได้ทานพี่เดี๋ยวให้พวกหนูเล็ก
เหรอ อ๋อหนูเล็กสั่งอะไรกันไปแล้วใช่ป่ะ เขาเตรียมหรือเปล่า
ยังค่ะเขาบอกว่า เขาสั่งให้เองค่ะพี่
รอพี่โอม
กินข้าวก่อนไปป่ะมิ้น กินข้าวก่อน
ไม่ค่ะเดี๋ยวมินออกไปข้างนอกสวัสดีค่ะพี่แบง
สวัสดีค่ะ ได้เลยค่ะนั่งแถวเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่แป้งสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องยงจ๋า
ตั้งใจเหรอ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในรายการตูมมินอินโซเชียล
สัมภาษณ์อยู่ อ่ะฮัลโหลหนึ่งสองสามสวัสดีครับ ครับผม
จะถามว่าแบบรู้สึกยังไงบ้างที่พี่ตินาหรือว่าพี่ตินาร้องเพลงประกอบละคร
คือคือตอนแรกที่ได้ยินอ่ะเรามองว่าตินาไหนใช่คุณแม่ตินาของเราหรือเปล่าเพราะว่าไม่เคยเห็นแม่ร้องเพลงแบบประกอบละครให้กับช่องสามเลย
โอ้ยใช่ค่ะ ดิวถ่ายรูปไหม
ปรากฏว่าใช่จริงๆและเป็นครั้งแรกด้วยแล้วแม่ห่างหายจากการร้องเพลงไปนานมาก
อ๋ออีกคนนึงใช่ไหม เมื่อเช้ามีอีกชุดนึงที่ชุด
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นว่ามาตูมแบบ
ถ่ายตรงไหนได้บ้าง
ตื่นเต้นมากแล้วก็ MV ออกมาแล้วด้วยนะครับเราก็ดูแล้วก็ฟังเพลงนี้ติดหูแน่นอนแค่แม่โว้โว้โว้ขึ้นมาท่อนแรกมันเหมาะมากหน้าณเดชน์แต่งหญิงลอยมาเลยทีเดียวเชียวครับคุณ
รอพี่ตูมแป๊บ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวมิ้นขึ้นไปหาพี่ อินกับพี่ริว ขอบคุณนะคะ รอพี่ตูม
ดีครับ
ใครเดียวอ่ะแต่งตัวเหมือนมากไหม
ใช่ Queen of Dance Queen of Pop เป็น Queen ของเราชาวเราด้วยแล้วก็แม่คือแบบแม่ก็คือแม่จริงๆอ่ะแล้วแม่ตีนาแบบให้เกียรติมาร่วมร้องแล้วก็มาร่วมกับทางช่องสามมาตุ้ม
มืดอ่ะ
happy อะครับรู้สึกว่ามันเป็นกำไรของคนฟังและคนดูจริงๆ ใช่ พร้อมมากเอาจริงๆเราพร้อมมากเราพร้อมคือยิ่งเล่นละครหลังบ้านอย่างเงี้ยมันเป็นการแบบฉีกบทบาทครั้งแรกของณเดชน์ด้วยแล้วเรามีความรู้สึกว่าณเดชน์แต่งหญิงจะเป็นยังไงณเดชน์จะกลายเป็นณดาแล้วอย่างเงี้ยยากอย่างเงี้ยเราคาดหวังอยู่แล้วว่าน้องเขาต้องเล่นได้ดีเพราะน้องเขาเล่นได้ดีอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นว่าเราเตรียมกับละครเรื่องนี้
เราต้องการให้คนดูเยอะๆขอเบอร์พี่มินได้ไหม ขอทำไมจ๊ะ มินโอมินโอ อยากให้พี่มินเล่นละครกับเฮียบอยอีก รอพี่ตูมแป๊บหนึ่งนะ
แล้วพอยิ่งมาเป็นละลายละลายของแม่ตินาอีกมันเป็นอะไรที่เหมาะเจาะแล้วแบบมันจบแล้วเรารู้สึกว่าเก้งทั้งบางจะต้องกรี๊ดกับละครเรื่องนี้แล้วก็เพลงประกอบเรื่องนี้แน่นอน
นางกำลังสัมภาษณ์อยู่ นางกำลังเมา
ก็อยากจะบอกคุณแม่ว่าคุณแม่ค่ะหนูขอบคุณมากที่แม่กลับมาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าหนูเป็นแฟนคลับแม่ตีนามาตั้งแต่แบบสมัยโอ้โหคุณแม่ยังสาวสภาพยังสวยแล้วตอนนี้คุณแม่ก็ยังสวยอยู่เหมือนสตาร์ไว้ยังไงอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นว่ามาตูมก็อยากจะแบบฝากทุกคนด้วยนะคะใครที่รอละครก็ฝากเพลงละครไว้ด้วยละลายละลายของคุณแม่ตีนานางกลับมาร้องและกลับมาทวงบัลลังก์ความเป็นแม่แน่นอนค่ะ
พี่กันไปไหนอ่ะ
ได้ ดูแล้วพี่เจนนี่บังคับให้ลงผมก่อนเลย ปิดไปแล้วเหรอ
เข้าห้องน้ำมาเอานี่มา
ไม่จะไปถ่ายรูป
เดี๋ยวนะ
โทษนะคะ
ถามนิดนึงค่ะว่า
สำหรับมะตูมเหรอคะพริกมีกี่กระบุงตาก
ลืมถ่ายมาตึก
แม่ลาอย่างแน่นอนแล้วก็มาตุ้มได้ดูอย่างตัวแล้วที่คุณเจนเชียร์คุณเจนนี่เขาก็แบบว่า ฝากเรามาคอมเมนต์ว่าเป็นยังไงบ้างเราดูแล้วมีความรู้สึกว่าอยากตกใจเลยมากมันร้อนแรงอะไรขนาดนั้น
พี่กันไปรอพี่ตูมก็ได้แล้วนางมาให้นางมาตรงนี้ก็ได้จะได้มันย้อนแสง
โอเค
ตอนนี้ขอเล่นงูก่อน
ทุกตัวละครมันต้องมีที่มาที่ไปอะไรอย่างเงี้ยมันฟิตให้คนไปรู้ว่าปมที่แท้จริงแล้วว่าใจเริงเขาป่วยเป็นอะไร ต้องติดตาม เรื่องผู้ชาย เรื่องผู้ชายคือเรื่องที่เพื่อนแชร์กันไม่ได้แต่คุณใจเริงก็บอกเลยนะว่าเพื่อนกันไม่ใช่หรอก็แชร์กันทุกเรื่อง เขาพูดอย่างนี้ซึ่งแน่นอนค่ะเตรียมตัวเลยค่ะเปลือกทุเรียนนะคะยินดีต้อนรับคุณเจทุเรียนนะคะกลับเข้าสู่วงการนางร้ายอีกครั้งหนึ่งนะคะบนจอแก้วแล้วเราก็เชื่อว่าบทใจเริงเนี่ยจะเป็นบทที่คนทางประเทศต้องพูดถึงแน่นอน โอเค ขอบคุณค่ะ อะไร
มิ้นบอกให้มาทาง
มินอยู่ไหน โอเค ก่อน
เล่นกันอีก
เรากำลังไลฟ์สดอยู่ ทำไมล่ะไม่มีใครคุยกับเรา มินไปไหนมินไปขี้เหรอ
เอ๊ะมาทางนี้
อ๋อมันไปทำอะไรถ่ายรูปเหรอ
ใช่บอกรอมาอยู่กับพี่มะตูมแล้วเรียกมา
มินทำไมล่ะไม่มีคนดูเลยอ่ะ
เขาบอกให้ดูอะไรดี
เออทำไมไม่มีคนดูเลยล่ะ เรากลับมาอีกแล้วนะคะกับรายการตูมมินอินโซเชียลไม่ได้มาตูมเมื่อไหร่จะออกมาได้ยินแต่เสียงสัมภาษณ์เมื่อกี้ติดสัมภาษณ์
หลานฉันสวย
ชุดเราสวยปะ เออมีความเก๋กูดรุ่นมาก พี่มาตูมน้องมินค่ะสวัสดีค่ะ
แสงตรงนี้ดีกว่าในห้องเยอะเลยเนาะ
เออแล้วโทรศัพท์ฉันสวยเลยอะ
เราจะให้ทุกคนถามมาตอบไป
ถามมาต่อไปอีกแล้วเหรอ
ถามมาสิ
เราไม่ได้มาเจอกันนานมากเพราะฉะนั้นเราต้องไลฟ์สดกันนิดนึง
ตกลงจะถ่ายรูปหรือจะอะไรเนี่ย
ต้องไลฟ์แป๊บหนึ่งมันเป็นรายการของเราเรามาในธีม
เธอทำอะไรหัวใจมันวิ่ง
สวยสองคนเลยอุ้ยสวยเหรอคะ
ตาถึงจังเลยค่ะโห
ละครรักหลงลงเราจะได้ออนมาเลย เออ
คำถามที่ใครต่างคนหาความหมาย ยังไม่รู้ค่ะคุณสวยค่ะมินสวยอ้าวแล้วมาตุ้มเหรอไม่มีใครชมเลย เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ามินใส่อะไรข้างใน วายไม่ใส่โปว่า
เรามีสายฟ้า
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไว้จุงค่ะ เอ้ยอันนี้ถ่ายได้เนี่ย มีความเก่ง โหนานๆเราจะมาเจอกันนะเด้อ
ก็ยัง
น่ารักทั้งสองมาตูมเกาหลีเวอร์ว่ะ คิดถึง ใครเป็นแฟนคลับตูมมินอินโซเชียลนะคะเรากลับมาแล้วในรอบ ครึ่งปี
ครึ่งปีที่ได้เจอกัน
ครึ่งปีที่ได้เจอกัน
เนื่องจากพี่มะตูมเขาฮอตมาก
ใช่เพราะว่าไม่ค่อยว่างเลยอ่ะทำแต่งาน
น่าเบื่อ
ขายแต่ของทำแต่งานเด้อมะตูมก็สวยค่ะ มะตูมหล่ออ้าวอีนี่ทำไมว่ามะตูมหล่อล่ะคุณ นะฮะ
มะตูมหล่อมะตูมก็สวยบอสบอสสวัสดีค่ะ
เขาเรียกบอสเพราะว่าเขาเป็นแบบเป็นลูกทีมเราอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงล่ะทำคน
โดนบีบบังคับ
มี business แล้วก็จะกลายเป็นลูกทีมมีตัวแทนนะคะคุณ700สวัสดีค่ะคนมิ้นผอมหุ่นดี ผมมิ้นมันกิน LB มาเลยหุ่นดี
กินมินิโต้สิคะ
อย่ามาขายของในไลฟ์สดของฉัน
มินิโต้เจลาโต้นะคะหาซื้อได้ที่คาเฟ่อเมซอนนะคะ
LB เขา LB นะคะ LB LB อย่าฟังนะคะ
อีกหน่อยนะคะเราจะเจอในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต
เออจริงเหรอเขาทำแล้วเหรอ
ใช่
อะไรนะ
มีบางคนดูด้วย
ใคร
หาเหรอ
อ๋อ ดูมาดูทำไม
ภูผาไปขายไอติม
ไหนอ่ะเธอจะหาเขาไม่พิมพ์
ไหน
อุ๊ยตอนนี้นะคะคุณภูผานะคะหวานใจของน้องมิ้น ชาลิดาเข้ามาดูอยู่ในไลฟ์สดนี้นะคะ
จริงเหรอ
ภูผาเตชะนรงค์เหรอ
ภูผาคิดถึงพี่มะตูมเหรอคะ
ภูผาคิดถึงพี่มะตูมเหรอคะ ภูผาคิดถึงพี่มะตูมเหรอ ฟาดฉันสิ เรียกฉันว่าทารก baby ไงโอ้ baby
FC นะคะ FC ใครคะพูดค่ะพูด
FC ใครเราให้คุณสองคนเลือก
สวัสดีทั้งสองที่น่ารัก
เราสองคนจะมาเต้นเพลงฮูให้ดูนะคะ
ไม่เอาเราจะเอาเพลง
ตืด ตืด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 
เราจะเอาเพลงลำไยไหทองคำ
ซอมเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ
ซัมเบิงยูเดอร์ถ้าหากว่าเธอ นั้น
นั้นเลิกกันกับ
เลิกกันกับเขา
เฮ้ยเฮ้ย
เลิกมองสองเราสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดัน
เฮ้ย สี่เป็นไปได้บ่ บ่ได้เข้ามาเพื่อโก น่ารัก
มิ้นแอบส่องแฟนคลับ
มินยิ่งโตยิ่งสวย
ขอบคุณค่ะ มาตูมชอบ ชอบอะไรนี่ไลฟ์มิ้นชอบ
มีไลฟ์ชั้น
เอา
900คนแล้วมาให้ถึง1,000คนแล้ว
ถ้าพันคนเมื่อไหร่เราจะเลิกไลฟ์
ไม่เลิก บอได้เข้ามาแล้วโกดนั้นแต่ว่า
แต่ว่าฉันนั้นเฝ้ารอ เฝ้าเลิกกันแน่ท้อผู้สาวค่ะ
ผู้สาวขาลอ
อยากเป็นผู้สาวอ้าย
น่ารักทั้งสองคนเลย เหนื่อยเนาะเล่นอ่ะเล่นใหญ่อ่ะ
จ้างเราไปออกอีเวนต์เพลงผู้สาวขาเลาะได้นะคะเราจะแข่งกับ
เจ๊กดแหลกไปไหม เจมะตูมน่ารักอยู่แล้ว thank you ชิมิยะชิมิเยชิมิเยชิมิยา
เป็นไร
ชาลาลาลา
ไม่เห็นมีใครพูดคุยเลยขอกัดด้านหนึ่งทีคืออะไรวะ
ขอหัวใจรัวๆหน่อยสิ
น้องชอบน้องทั้งสองมินน่ารัก
ส่วนเดี๋ยวมันจะมีแฟนคลับเข้ามาแคปเราเราต้องโพสท่าสวยๆให้คุณแคปนะ1
เราจะโพสท่าตูม
2 3
ช่วยด้วยพี่กัน
เดี๋ยวแย่งซีนฉัน พี่มินน่ารัก ไม่เคยเห็นมินลุกแบบนี้
ลุกอะไรลุกผู้สาวขาเลาะเหรอ
สองเบิร์อยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ
สอง นั้น
นั้นเลิกกันกับเขา
เลิกกันกับเขา
เรื่องของสอง
หนึ่งของสองเรา
ต้องมีท่าเป็นไปได้บ่ได้เข้ามาเพื่อโกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เปล่าเลิกกันแน่พออุตส่าห์ขาหลอก
บางทีหนูก็กลัวพี่มะตูมอะค่ะ
น่ารักทั้งสองคนเลย
เต้นหน่อยนี่ไม่เรียกว่าเต้นหรอเหนื่อยนะ
ไม่แพ้กันเลยค่ะ
ไม่แฟร์ไม่แพ้กันเลยมินตัว
ชอบ มินตัวเล็กมากกินข้าวปะเนี่ย ดูหุ่นมินสิ ดูสิ หุ่นดีเพราะ LB นะคะ
ใช่น่ารักได้อีก
อ้าวบอสมาตูมไม่ยอมกลับบ้านหรอ
บอก อ่ะบอสสวัสดีค่ะบอส
สวัสดีค่ะ
บอสตัวแล้วนะคะเราต้องหวังพึ่งบอส
บอสมาตูมบอสกอบมาตามกลับบ้านอะไรอะไรอะไรทำงานอยู่
เออ
คารวาจีมาตูมพี่มินน้ำหนักเท่าไหร่คะ
เออ หนักเหรอคะ65ค่ะ
โหจริงเหรอ
บ้า
หนักเท่าไหร่
หนัก40 40ปลายๆ50แล้วเนี่ย
หุ่นดีวันนี้งานอะไรกันคะเรามาถ่ายรายการกันค่ะ
รายการตูมินอินโซเชียลนะคะได้เข้าทีวีช่อง3
จริงเหรอ ตูมินอินโซเชียลใครที่สนใจจะเป็นสปอนเซอร์ของรายการเราก็ติดต่อมาได้เพราะรายการเรากำลังเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วด้วย
โซเชียลนะ ใช่ค่ะ ไม่แล้วอีกอย่างหนึ่งรายการเราหาสาระอะไรก็ไม่ค่อยได้
และเรตติ้งรายการเราคือสูงมาก
สูงมาก 956คนนะคะ
เพราะอะไร อยากรู้ไหมทำไมมันถึงสูงดูข้างล่างสิเห็นไหมมันสูงขนาดไหน
ใช่รายการเราเป็นรายการที่สูง
รายการเราถ่ายทำสูงมาก
ทานข้าว
ผมเลิศมากค่ะเจ๊ทานข้าวยังครับมะตูมยังไม่ได้กินเลยรักพี่มะตูมว่ะ
อย่าไปรักเลย
มะตูมกับมินรวมกันหนักไม่เท่าพี่เลย
พี่ไม่เล่นตัวเองสิคะ
บ้า มะตูมหนัก 70มะตูมหนัก75นะเว้ย
พี่ไม่เล่นตัวเอง พี่มินเป็น
คือเอวหนูมินเท่าคอพี่อะเศร้าแป๊บ
เอวพี่20คอพี่ คอพี่
ซ้อมเบิงอยู่เด้อ
หากว่าเธอ
นี่ฉันจะเดินแบบอ่ะ
นั้น เดินเดิน
ฉันว่ามันเป็นทางที่เหมาะสำหรับการเดินแบบมากเลย5 6 7 เธอไม่เดินเหรอ
ขอเพลงมีงูออกมาหน่อยค่ะนานๆจะได้ไลฟ์ยาวๆอ้าวคนดูไป800แล้วลดลงทำไมล่ะคะ
โหด ทำไมคนดูลดลงอ่ะ
เสียใจ
เสียใจเอาขึ้นมาละ อ่ะครบ1,000 คนเราจะแบบเลิกเล่น
เหนื่อยบางทีก็เหนื่อยอ่ะ
ซ้อมเบิ่งเด้อถ้าหากว่าเธอ เหมือนชุดเชียร์ลีดเดอร์เลยอะรูหลีดพร้อม
พร้อม
stand เชียร์
ปึ้มปึ้มปึ้ม
3 4 3 4
หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
1 2 1 2 3 1 2 1 2 1
เก็บมือ
รัว เอ้ยสวยจ้า3 4 3 4
โอ๊ย ยากไปอีก
ปาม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 
ปาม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 
มามามาเธอแล้วมามาเล่าให้กัน
มาเธอมาเราไม่ที่
ฉันลองไม่ได้หรอฉันทำไม่ได้หรอ
งานเธอมันต้องไป
เอ้ยเป็นพันแล้วเป็นพันแล้ว
บางทีการทำอะไรไร้สาระคนพี่ๆก็ชอบใช่ไหมคะ
มาไลฟ์บ่อยๆนะ แต่ก่อนชอบดูมะตูมพอมีมินมาไลฟ์สดด้วยดูมินไม่ดูมะตูมเลยดูมินอย่างเดียวมินสวยมากๆงั้นเราก็คงต้องทำลายมิน
แต่ก่อน อ้าวขอบคุณนะคะพี่
โอ้โหเล่นใหญ่มากโอ้โหนางเอกกู ทุกคนต้องรักฉันคนเดียว น่ารักค่ะเล่นหนักดี มินเล่นใหญ่มากอ่ะ
คือ ห้องข้างๆเขาได้สงสัยว่าพวกเราอะทำอะไรกัน
เออเราเล่นอะไรกันอ่ะสวยคิดถึงพี่ตูมบ้าไปแล้ว สวัสดีค่ะคุณ เหนื่อยอ่ะ แล้วเขาไปดูในห้องแต่งตัวกันดีกว่าไหม
เฮ้ย เดี๋ยวพอละครออนอะพี่ไปก่อนเดี๋ยวไปขอถ่ายรูป
เอาเหรอเออ
พี่ดิวมา
นี่จะ เลิกงานแล้วเดี๋ยววันนี้ต้องไปหากุ๊บกิ๊บนะฮะไปถ่าย งานกุ๊บกิ๊บสักนิดนึงนะฮะคุณ แม่เดี๋ยวมาตุ้มเปลี่ยนชุดเลยดีกว่าครับมาตุ้มมีธุระต่อโอเค โอเค ซ้อมเบิงอยู่เด้อถ้า ว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสอง มาถ่ายรายการค่ะคุณ ถ่ายรายการ เราอยู่กับซูเปอร์สตาร์อีกหนึ่งคนนะคะ ตึง
อือหือ่
นี เออโหทำมีมารยาท
กำลังเคี้ยวเลยอ่ะ
เออเนี่ย
อันนี้ไอจีหรือว่าแอะ ใกล้ไป
เฟส
เฟซบุ๊กเหรอคะ
เออ
วันนี้พี่มะตูมมาถ่ายรายการต้องติดตามนะคะรายการชื่อเรื่องรายการอะไร
นะฮะ รายการเสือสิงห์กับทิงซ่าค่ะคุณมีสิทธิ์โดนปลดนะคะ
ต้องติดตามนะคะหามากตั้งแต่เทปตั้งแต่แบบ เบรกแรกเลยอ่ะ
เขาถามว่าร้อนไหมคะ
ร้อน
เราร้อน
อ๋อนี่
ร้อนค่ะ
เขาร้อนสิ
แล้วก็อยู่กับอีกหนึ่งหนุ่มหล่อนะคะนี่ค่ะตุ้ย ตุ้ยน่ารักมาก
ติดตามเทปมะตูมด้วยครับผม
เออ
นะฮะ
ตุ้ยถอดเสื้อเลยถอดเสื้อ
สนุกสนาน ครับผมว้าย
เดี๋ยวไม่ต้องบ้าจี้
นะฮะติดตามเทปมะตูมนะครับสนุกสนานแน่นอนครับฮาอุจจาระแตกอุจจาระแตนครับผม
ใช่ติดตามแต่เทปมะตูมนะคะไม่ต้องติดตามเทปพี่แป้งนะคะไม่ใช่
อ่า
พี่แป้งก็อยู่กับเรา
โอ้โห มันปากร้ายมาก
ต้องจะติดตาม เอาไม่เทกันไม่เทกันด้วยกันแล้วน้องลุกมาด้วยนะคะ เออสวย
ทำไมซุกคุณแม่สวยดูสิ
บริตนี่ยังไงวันนั้นอะ บริตนี่ยังไง
โดนเทบินนี่โดนเทมีโอ นะฮะ
เราอยู่กับอีกหนึ่งซูเปอร์สตาร์นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาดังดังมากๆเลยค่ะ คนนี้หมายถึงเสียงเขานะคะ ดังมากๆเลย
ชื่อเสียง
อ๋อ ให้ดังมะตูมให้ทุกคนทาย
แต่ inner บอยแบนด์ฉันเก่งมากเลยฉันจะขึ้นมือก็ไม่ได้
มะตูมให้คนทายว่าตอนนี้
ฉันจะพอยฉันจะ
มะตูมอยู่กับใคร ให้ทุกคนมะตูมให้ดูแค่หน้าเขานะคะ นี่
หน้าอยู่ข้างบนอันนั้นตีนค่ะ
อ๋อให้ เหรอคะให้คนทายว่าตอนนี้เราอยู่กับใคร
ตีน
เคดีครับ
คุณพิมพ์เข้ามาได้เลยฮะ เพราะว่าตอนนี้มันมีคนหนึ่งที่เป็นซูเปอร์สตาร์
ลองนั่งโพสไหมพี่เป็นเผื่อแบบเป็น
เอาเลย
เป็นบอยแบนด์ด้วยแล้วเขาต้องต่อเก้าอี้ด้วย
คุณต้องอธิบายเขาด้วยว่าฉันโพสต์ใน รูปแบบบอยแบนด์
อ๋อในรูปแบบบอยแบนด์
ยากมาก
แล้วมีเก้าอี้ทำไม
แล้วมีเก้าอี้
เผื่อนั่งโพส
เออ
ต้องการความเป็นผู้ชายอ่ะ
นี่ โอ้โหเอาป้าเอาป้าปะเอาทำหน้าหล่อๆสิ บอยแบนด์บอยแบนด์เออเออนะกลับมาจากเกาหลี ไปเพิ่มซีรีส์อะไรมาหรือเปล่าคะ
ไม่มีซีรีส์
ไม่มีซีรีส์
ไม่มี
อ๋ออ๋อ
เน้นความ natural
อ๋อ แล้วดูแต่งตัววันนี้คือมาตีมอะไรคะ
เป็นธีมอะไรคะพี่
มหาลัยวัวชนนั่นเองนะคะคาวบอยไง เด็ก
หมายวัวชนนี่บอยแบนด์
เออ ไม่นี่ทุกคนรอดูว่าทำไมถึงมีเก้าอี้ ทุกคนรอดูอยู่ว่าทำไมถึงมีเก้าอี้อยากรู้
ใช่ไหม อันนี้อ่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะรอดูนะว่า
เออ
เราต้อง create ในการโพสให้กับเขา
เออ ยังไง
ลองนั่ง
โอเคนะฮะในฐานะ
อ่ะ
นั่งแล้วโพสเท่
ที่มีโซเชียลอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับอยากได้เท่แล้วอยากได้แปลกแตกต่างไม่เหมือนใคร
อ่ะอ่ะอ่ะ เอออ่ะ
โอเคฮะ
อย่า
เดี๋ยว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  ถ้านั่งตรงกลางเนี่ยนะฮะมะตูมเชื่อว่าพี่หนุ่ยเนี่ย น่าจะแบบไหลเข้าไปข้างในได้
เออเออเออไม่เอาไม่เอาเนาะ
นั่งยังไงนั่งยังไงไหนบอยแบนด์คือยังไง
ถ้าเราต้องเหมือนคนอื่นมันจะไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องแบกอ่ะโอ้โหโอ้มีความแบบเด็กช่างกล <laughs> ทะเลาะกับใครมาเออ
โอเคลองดูครับผมหนึ่งสองสามโอเค
เออดี เออดีดี
อ่ะลองนั่งเก้าอี้
นั่งแล้วมีแบบอ้าวเออ
อ่า
โถ
หนึ่งสองสาม
มีคนคอมเมนต์ว่าแบบพี่นุ้ย
ถ่าย ใน
ดีครับ
เอามาต่อขาเหรอคะ
ถ่ายไนลอนเกาหลีอยู่ค่ะ
ขอฝั่งนี้หน่อยขอฝั่งนี้หน่อย
ไนลอนเกาหลี
เออ โอ้โห โอ้โห
แป๊บนึงนะพี่
เอาเลยจ้ะสั่นเลย
นี่นะคะดีเจนุ้ยเป็นคนที่ไม่มีขนขานะคะนอกนั้นมีขนหมดเลยทั้งตัวค่ะ <laughs> ไม่มีที่ขานะคะ เอาละ เนี่ยเดี๋ยวจะกลับละ มาตุ้มถ่ายรายการเสร็จแล้วเดี๋ยวมาตุ้มจะกลับบ้านแล้ว จะกลับบ้านแล้วเด้อ ซ้อมเบิงอยู่เด้อถ้าหากเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเราสิเป็นไปได้บ่
ไม่แย่นะโฆษณาเขาเติมฟันด้วยนะคะฟันเพิ่งถอนมาเขียนให้หน่อยนะคะ ต้องใส่ก้อนเขียวๆลงไปข้างในไหม มีก้อนแดงๆกากบาทกากบาท โอเคเรียบร้อย
ค่ะ fitting ชุดพี่นุ้ยนี่หาชุดง่ายนะคะ
หาง่ายจริงๆยอมรับ
ใช่ไหมคะพี่หาได้
โอเคเปลี่ยน รองเท้าเดิม
เอา ติดไฟทุกดวง ใจมันมืดมน นั่นคือการท่องบทอาขยานของดีเจนุ้ยนะ
ร้องเพลง
เสร็จแล้ว ต้องไปหากุ๊บกิ๊บ เรียบร้อยแล้วอ่ะพี่ติ๊กเก็บเลยครับผม อันนี้พี่ติ๊กไม่ต้องเอ้ยอันนี้พี่ติ๊กไม่ต้องกลับ
โอ้ยผมถ่าย fitting ให้พี่อยู่ผมถ่ายทำเล
โอเค ได้เดี๋ยวเราปิดไลฟ์ก่อนนะ เดี๋ยวเราปิดไลฟ์ก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย ไปก่อนนะไปก่อนนะ